เผยชีวิตใหม่ใน LA เจ้าชายแฮร์รี่กำลังทุกข์ เมแกนหาทางแก้จนเงียบลงไปมาก เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เว็บไซต์ Daily Mail รายงาน อ้างการเปิดเผยของแหล่งข่าววงในคนหนึ่ง กับนักข่าว The Sun Mirror เผยขณะนี้เจ้าชายแฮร์รี่ดยุคแห่งซัสเซส พระชนม์ สามสิบห้า ชันษากำลังทรงรู้สึกทุกข์ใจจากการที่ต้องแตกหักกับความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวในราชวงศ์อังกฤษ ในขณะที่เมแกนพระชายากำลังพยายามจัดการในเรื่องนี้อยู่ หลังจากที่ทั้งสองย้ายมาประทับในนครลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา แหล่งข่าววงในเผยว่า ตอนนี้เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนวัย สามสิบแปด ปี พร้อมด้วยโอรสอาชีได้ประทับอยู่ที่คฤหาสน์หรูมูลค่านับ สิบแปด ล้านดอลลาร์ หรือราว ห้าร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ของไทเลอร์ เพอร์รี่ ผู้กำกับและนักแสดงคนดังชาวอเมริกันในลอสแองเจลิส หลังจากที่ทั้งสองได้ขอลดบทบาทจากการเป็นสมาชิกชั้นสูง ราชวงศ์อังกฤษ ซึ่งมีผลบังคับเมื่อสิ้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทว่าขณะนี้เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนกำลังประสบกับความเครียดอย่างหนักหน่วงกับชีวิตใหม่ของทั้งคู่ เมแกนเธอเงียบลงไปอย่างมาก ตนคิดว่าเธอเหมือนกำลังรู้สึกแย่มากๆ และบางทีอาจกำลังดิ้นรนต่อสู้กับเรื่องบางอย่างอยู่ แหล่งข่าววงในเผย นอกจากนั้นยังชี้ด้วยว่าเจ้าชายแฮร์รี่ทรงรู้สึกย่ำแย่เป็นพิเศษ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติของเจ้าชายวิลเลียม ดยุคแห่งเคมบริดจ์ พระเชษฐาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา แหล่งข่าววงในเล่าว่าเมแกนได้แยกตัวมากขึ้น และเก็บตัวมากกว่าเดิมในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา จนทำให้ครอบครัวของเธอมีความกังวล ในขณะเดียวกันเจ้าชายแฮร์รี่ต้องทรงรู้สึกทุกข์ใจกับสายสัมพันธ์ที่แตกหักในครอบครัวของพระองค์ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Daily Mail ไทยรัฐออนไลน์ สวัสดีครับ